เขามาตก อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรอ่ะพี่เจี๊ยบ อ๋ออันนี้เขาเรียกแม่น้ำคลอง เขามาตกฟูกเขาไม่ได้ตก
แต่36นะ ไปแต่36ไปแมคโครเนี่ยไปแต่36นี่มา35เนี่ยอยู่ประมาณนี้ไม่ไกล
เนี่ยเขามีสะพานนะสะพานข้างบน
นั่นน่ะ
น้ำแห้งแกกเลยอ่ะ น้ำเหลืออยู่นิดเดียวทุกทีจะมีเรือพายนะที่เห็น นี่ถ่ายแล้วแล้วเรือจะไปยังไงเนาะพูดถึง อัมพวาน้ำแห้ง ไปพี่เต้ย เข้าไปหาอะไรกิน คนเดินในตลาด ของสวยๆงามๆร้านขายกิฟต์ กิฟต์ก็สวยดีนะ
โอ้เผื่อซื้ออะไรกินหน่อย
ต้องเดินเข้าไปดูทางนู้นไหม
ซื้อส่ง
จะตาย ซื้อน้ำผึ้งเหรอ
ปกติได้แช่เย็นได้
ที่บ้านหนูมีผึ้งมาก่อนหนูไม่กล้าตีมันสงสารมัน
ที่บ้านก็มีเกาะ
เออไม่กล้าตีเขา
โดนต่อยทุกวัน
เขามาอาศัยอยู่เลยไม่กล้าตีเขา
เขาบอกว่ามาใส่อยู่แล้วจะดี
ใช่ เขาบอกเนี่ยน้ำผึ้งมีแล้วเอาเลย
ผมไปเจอ
ปลาทู ปลาทู ตัว ที่บ้านยังมีอยู่ เขาเปลี่ยนสีเขียว แต่เจี๊ยบเขาเดินไปข้างหน้าเขาเดินไปทำไม เดินไปทำอะไรพี่เจี๊ยบ อ๋อมีแต่ของฝากแต่ร้านของกินไม่มี
ซื้อของฝากให้อุทยานรอสอง
เหรอ ฝั่งนู้นเป็นอะไรอ่ะ
อุทยานรอสอง
อ๋อเป็นอุทยานรอสองเขาก็มีตลาด
ก็นี่ไงก็มีตลาดตรงนี้
ตรงนี้ที่เดียวกันเหรอ
นั่นเขตอุทยานแล้วไงห้ามเข้าไป
อ๋อเป็นอุทยาน
ห้ามเข้าไปดูอะไรได้แต่ไม่ห้ามเข้า ค้าขาย นี่ไง
อ๋อ สุดสิ้นสุดตรงนี้อันนั้นอุทยานรอสอง
ไปดูเขาไปเลย
เป็นอุทยานก็เป็นที่นั่งเป็นอะไร หอยดอง ซื้อหอยดอง หน่อไม้จะกินเหรอ ค่ะ ค่ะ เดินไปไหนเหรอ อ๋อเดินเข้าไปกินข้างล่างนี่ไงพี่เต้ย ก็มีร้านกิน
ของอะไรเลือกกินเนาะ
ก็ มีตรงนู้นอ่ะเขามีหอยทอดนะพี่เจี๊ยบ
ตามมาเลย
จังกุดจ้า น้ำแห้ง เหี่ยวแห้งไปหมดเลย ทั้งประเทศ <laughs> ประเทศก็เหี่ยวแห้ง คนมีเส้น ตัวเงินตัวทอง มี background ข้างเรือด้วย มันจะขึ้นฝั่งนะมันหาขึ้นฝั่งไม่ได้นะ